ไปแม่พาไปกินข้าว ไปแม่พาไปกินข้าวลุกขึ้น ลุกเร็วแม่จะพาไปกินข้าวเร็วลูก มอค่าลุกเร็ว อ่ะลูกอื้อไปกินข้าวไปไปกินข้าวไปเร็วไอเต้กินหมดแล้วไปเร็วลูก ลูกถั่วจะกินไหม อืมจะกินไหมข้าวจะกินไหม ไอเต้มันกินหมดแล้วนะโอ้ยยุงกัด ยุงกัดจมูก ไปเร็ว ลุกเร็ว ไปอ่ะลูกเดี๋ยวแม่จะพาจะตามไปเอออ่ะลุกขึ้น ไปกินข้าวมอกไป ไอเต้กินหมดแล้วเนาะ
ไว้ไม่ได้คนขายเลย
มา มาเร็วมา ไม่มีตังค์ซื้อแล้วค่ะลอตเตอรี่ มาเอามากินข้าวไปพาไปกินข้าวเร็วลูก ไอเต้จะกินหมดมามาเร็วออกมา เอาเร็วมาลูกมาเร็วมาถั่ว อืมลีลาอย่างเด็กเต้กินหมดตื่นไปกินข้าว กินข้าวไป
มาทำไม
ไป
ไม่
มันเตะมาหาเรานี่เตะพาไปกินข้าวดู
ไม่หรอกไม่หรอก
เตะพามอกไปกินข้าวเร็วไป
กินแม่มแหละพอแล้วไม่ต้องแม่มเนาะ
ไป ไปกินข้าวตาเอาข้าวมาให้ละปะ
หนีเอาอีก
ไม่หรอก
เนี่ยนะไปกินข้าวไป แม่ไม่ไปดอก ไปหนูไปเองไปแล้ว
ส่งมาทิ้งข่าวก่อนเด้อ
โอ้ยไม่มี
เบื่อฉัน
นันยายเดี๋ยวว่าไปลุกขึ้น
รอฉันเบื่อ
ไปกินข้าวแล้วปะ เดี๋ยวเต้กินหมดเด้อ มาเร็ว ไปหนูลูก อึบอึบอึบเร็ว
อืมอ่ะ
โอ้
เลี้ยงสูงเลยเด้อก่อน
ไปกินข้าวไป
ย่างไก่ย่างโอ้ยมีแต่ตูดทั้งนั้นเลย
ไปเร็ว ไปกินข้าว ไปเดินไปเองไป
บาทเนาะ
ไม่ไปส่งดอก
นี่นะน้องเต้จะกินหมดแล้วนี่
ไปแต่กินหมดแล้วนั่นไปเร็ว
เดี๋ยวฉันมาจับมึงเด้อนี่เด้อ
โอ้ยก็ไปเองก็ได้นี่น่ะ
น้องเต้จะกินหมดแล้วนี่
เจ๊ไปเอาเข้ามานะ เออเอามือก็
อย่าไป
มึงก็ต้องไปชี้กับเจ๊เนาะ
ลงไปที่นี่ได้แล้วลงไปไปหาตาไปหาตาแก่เด้อ
เจ๊เป็นตลกกินนะ
ไป
ของเจ๊แต่นั่น เออของเจ๊นี่ฟังนกถูกก่อนเนาะ นอกมาลูกนี่ สิบบาท
มันไม่ไปดอก
สิบ
มอกมันไม่กินข้าวดอกเด้อ
เลยบาท สามสิบสี่สิบ ห้าสิบบาทพอดี
มอกไม่กิน ให้เต้กินเลย
อะไร
ให้เต้กินเลยเด้อ
สี่สิบ
อะไรนะ
เอ้ย
เต้กินหมดเลย
สี่สิบบาท
มอกข่ามันไม่กินข้าวดอก
ห้าสิบเหลือสามสิบบาท
ห้าสิบ หรือสามสิบ
มา
ไปมอกตามมาหลับหรอไป
ไป
ไปกินข้าว
กินข้าวกับตาเว้ย
ไปเร็วลูกไปลูกเร็ว
ตาชวนเหมาะแต่เว้ยตามาหลับเหมาะ
เร็วตามมาตามน่ะไปเร็วลูกไปกินข้าวไป
โอ้ยน้องเต้มันกินหมดชามน่ะเดี๋ยว
ไปเร็ว
มากินกับน้องก็แย่งกินอยู่หรอก
ไปลูกเร็ว
กินข้าวแล้ว
ตามมาหลับเหมาะแต่เว้
ไปกินข้าว มาตามมาหลับนี่เออตามมาพามอกไปไปมอกไป
ย มากินเร็ว
ไปเร็วเร็วลูกไปกินกระตาเร็วไปเร็ว
ว่ามากินเร็ว เก๋กินมาจากเลย
ไปไปเร็วไปไปกินข้าวเร็ว
เก๋กินมาจากฮอกเลยนี่เว้ย
ไปแม่พาไปกันไป มาเร็วอ่ะ มา แม่พาไปมาเถอะ มามากินข้าวเร็ว มาพาไปไปส่งมาเถอะลุกขึ้น ไป
กินแบบนี้กินอะไรเว้ย
ใส่ เกะกระตังนะจะมาไหม
ไปกินข้าว
มอข้าจะไปกินข้าวไหมเดี๋ยวยายตีนะลุกขึ้น
ไปแม่ไม่พาไปต้องมอกไปเอง
ลุกขึ้น
แม่แม่ไปพูดมาตีมันก็ไม่ไปเลยเขาเนี่ย
น้องพี่เกะกระตัง
ไปเร็วไป
มาไหมไม่มาก็แล้วไป
ไปหนูไปกินข้าวเร็วไป โอ้ย แต่กินหมดละ
ไปขนาดนางพ่อของนางก้อยเนี่ยพาไปมาไม่ได้ด้วยแม่
ไปแม่พาไปปะแม่มา คนเก่งมาโอ้
มอข้ามากินข้าวเร็ว
มา มามามาแล้วมา มามาเออเก่งมากเลยคราวนี้ปะ
เต้กินข้าวหมดจากแล้วเด้อ